สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่คู่สุคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้ อีกคลิปหนึ่ง กับบรรยากาศอยู่บริเวณสถานที่ ลานเพลิน หลังจากที่ ทีมงาน เสร็จจาก ทำการแสดง ในคืนนี้ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ว่า ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมีรถบรรทุกหรือรถขนอุปกรณ์นะครับ เวที เครื่องเสียงระบบต่างๆนี่กี่คันครับนี่
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ผู้บริหารนี่พนักไปใส่มาใส่อยู่นะครับ
ท่านอดีตนายก
ตรวจสอบความเรียบร้อยครับเป็นจังไดครับนี่ครับ
ว่าสิมาเบิ่งรถ ตรวจตาเบิ่งรถว่า นี่หลังจากแสดงเสร็จแล้วสิพากันเตรียมพร้อมจังได นี่ ครับจำนวนรถ ก็สิเหลือแค่ว่า อีกคันหนึ่งมันบ่นี่รถจอ LED กับไฟ
ครับผม
ทีม Lighting
แม่นครับ
and Graphic
ครับผม
โอ้แสดงว่าไปต่างหาก
ปกติเป็น12คันนำรถสั่งไฟปกติใหญ่นะครับ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามาบ่ครับ ที่เห็นเพิ่นเอารถตู้มาแต่ก่อนที่เห็นเพิ่นเอารถ
เฉพาะกิจ อันนั้นเฉพาะกิจ
น้ำเฉพาะกิจครับผม กันตัวนั้นกันร่วมกับตัวนั้นจะเป็น12คันบ่ได้ครับ
ว้า มีแต่รถ7 เมตร
ครับค่าน้ำมันเลยครับ
บ่อยากพาก บ่อยากพาก
แต่ว่ารถบัสนี่ออกไปก่อนแล้วครับรถบัส
รถบัสก็ออกไปก่อนแล้ว
ไปแล้วครับ
รถบัสอีกจักหน่อยก็ใส่4คันอีกต่างหาก
อลังการพี่น้อง เบิ่งเอาค่าน้ำมันครับแต่ละงวดแต่ละงวดออกงาน กันไกลเบิ่งเอาเนาะเขาลงเทียบแต่ละเดือนดิโอ้หลายหมื่นนะครับเนาะ
โอ้ยรอบละ6-7 หมื่นขั้นต่ำ
ค่าน้ำมันครับ พ่อบ่ครับหกล้อสนิทพ่อบ่ครับ
โอ้ คันซ้ำนี้บ่พอก็จะไปแก้เวทีประมาณ18ห้องพุ่นละพ่อเอ้ย
คือเสียร่างกาย
โอ้
หลายประเด็นครับพี่น้องบ่แม่น
มันก็ไล่เลี่ยกันไปนี่ละก็ไล่เลี่ยกันไป
ยังขาดอีก2 คัน6 ล้อสัก2 คันไหมอ่ะ
ดูสิ ขาดอะไร
เอาอีกสัก2 คันหกล้อ
เอามาทำไม
เอาเผื่อคนไม่พอไอ้เผื่อรถมันไม่พอบรรทุกอะไรไม่พอไง
มันได้อยู่เรื่องรถแต่เรื่องน้ำมันเนี่ยมัน
มันเยอะ
โอ้ นี่
คือเห็นในนั้นรอสถานที่ได้ไปไหนต่อไหมครับ
รอสถานที่ก่อนครับตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงปรับจากตรงนี้เอาไปเดือนหน้าไป วันต่อไป
ครับผมครับผมแต่ว่าวันที่14ว่าไงครับมีงานไหม
ที่14
สำนักงานบ้านเรา
เขาคงจะอยู่บ้านก่อน
น้ำมันเกลือถูกไหม
อยู่บ้านก่อนอยู่บ้านก่อน
บ้านบ้านเนาะ เธอเป็น17 18 19 20ครับงานเจ้าภาพ4มื้อรวดแล้วเป็นครับ มาเบิ่งว่าจะเป็นจังไดครับงานเจ้าภาพงานเจ้าภาพจังได หลังจากที่ว่าอันนี้เป็นงานมือต่อมือนี่มือเท้ผ่านครับ
โอ ลูซี่ มาเดินมานับจำนวนรถดิ
ครบอยู่แล้ว
นับให้ดู
เนี่ยสอง
เอาสองยังไงทำไมนับข้ามขั้นตอนยุคประเทศใดว่าสองก่อนเลย
เราจะนับเรื่องสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ ครบแล้ว10 คัน
10 คัน
10 คันครบ
เป็นตู้คอนเทนเนอร์หมดทุกคันเลย โอ้ เอานับใหม่ด้วยเอานับนี่เริ่มนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ช้าๆ
เจ็ดแปดเก้าสิบครบ ครบแล้ว
โอ้
แล้วรถบัสอีก3 คันไปไหนล่ะ
ผมมาจอดเฮี้ยงกันไปว่าน่ะงามกว่า
1 9 10 11 12 13 13
โอ้จอดเฮี้ยงกัน
จอดเฮี้ยงกันแล้วมันเห็นหัวรถทุกคัน
คัน นะรถ
โอ้เอาไปสร้างการให้จักบาทให้ไปแกเจ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกน้องๆบอกลูกๆบอกว่าผู้ใหญ่บ้านสั่งว่าจอด
จอดเฮี้ยงกัน
เฮี้ยงกันได้บ่10คันเลี้ยงกันเลยเอาหัวเลี้ยงกันเอาโชเฟอร์ทุกคันขึ้น standby บนรถได้บ่ครับนี่
จอดที่นี่
เอา
ที่บ่ได้
บ่ถอยเลี้ยงนี่ก็ได้นี่นี่ครับถอยเลี้ยงนี่ นี่ เอามา นี่เอานาไล่เอาระดับนี่ไงจ้อย หมายถึงว่า เอาขั้นใดเป็นหลักเอาขั้น บ่สองขั้นนี้เป็นหลักก็ได้นี่ ไอ้ป้าเวียงขวามาคู่กัน แม่นคู่กันกับขั้นนี่ ยายจ้อยถอยไปหัน พอดี พอดีเลย ไม่ใช่ธรรมดา หลังจากเลิกทำการแสดงครับ จังหวะนี้ พอให้น้ำมันระดับเดียวกันนั่นแหละ เจ้านี่ก็ได้ อันใหญ่ช่างสุขครับ เอา ถอยเลยครับสองคันนี่ มาบัดโอเคโอ้ ปากแขก รายการโยน ไปดูสิดูฝั่งนั้นน่ะนู่น อีก3คันมา มา โอเค ไปตัวสั่งการตัวไปแขก เดี๋ยวรถมาเจ้าสองคันมา นี่แหละครับคือคาราวานทีมงานรถคอนวอยเด้อรถบรรทุกอุปกรณ์การแสดงรถบรรทุกเวที บ่ว่าสิเป็นระบบแสงสีเสียง เวทีแสงสีเสียงครับนี่ เวที แล้วก็เสียงนั่งร้านครับ แสงสีอีกขั้นหนึ่งครับ ให้พี่น้อง คณะกรรมการท่านเจ้าภาพเด้อพิจารณานะครับสำหรับสถานที่ นะครับตั้งแต่รถกับ อันนั้น พี่สุข ช่างสุขอ่ะ บอกช่างสุขเบียดใหม่ให้หน่อย เดี๋ยวดูสิ บอกช่างสุขขยับมาได้ไหม อ้าว คันสุดท้ายก็คงจะเกากึกนี่ โกแก่เกากึก โพดแล้วโพดแล้วเดินวัดไม่มองจอดเลย เดินวัดแคบบ่ได้เลย นี่
เพราะรถกับพ่อรถเต้นกับพ่อเต้นบ่ครับเต้นโอเคพระเอกโอ้ยส่วนมันไหวครับหลายครับ
เอามา นะครับ นี่ รถบรรทุกเครื่องเสียงนะครับไฮดรอลิก2คัน ของช่างไผ่มงคลสตูดิโอครับ นี่ป๋าแขกกับโชเฟอร์อีก1คัน นี่ก็คงจะเป็นรถบรรทุกเวที ไม้อัด กระดานไม้อัด อันนี้ก็คงจะเป็น นะครับพัดไฟ นะครับอันนี้ก็คงจะเป็น บันไดเวที อันนี้ก็คงจะเป็น นะครับไม้อัดอีกคันหนึ่งอันนี้เป็นคอสตูมครับ คอสตูมจะบรรทุก2คัน ของลุงตู่อันนี้ก็จะเป็นนั่งร้านครับ คันสุดท้ายของช่างสุข นะครับก็จะเป็นบรรทุกยังนี่
บรรทุกผู้แนวพี่น้อง
เอาคือวางสั่น
บรรทุกชุดบรรทุกเต้นบรรทุกโอ้ลูกเมีย โอ้หลายแนว
โอ้บรรทุกฮอดลูกฮอดเมีย บรรทุกเต้นบรรทุกฮอดลูกเมีย
แม่นครับ
เอาครบเสียดเลยครับคันที่
คือทีมงานสายจวดพี่น้อง
นี่คือ
ทีมงานสายจวด
คาราวานทีมงานในฤดูกาลนี้ครับพี่น้องเหลืออย่างเดียวก็คือนะครับ
ห้วยเดี๋ยวมีแนวหนึ่งด้วยสิเว้า
อันใดล่ะ
ยังสติกเกอร์ทั้งหน้าไหมเดี๋ยวนี้นี่คือ
สติกเกอร์ทั้งหน้า
แมน เพชรลำเพลินได้ไหมที่เดียว
เอาเดี๋ยวนี้ก็คือ
สายจวดที่เดียวสายจวด
โอ้ยกระสายจวดกันได้เบิดนั่นละ
เอา
<laughs>
เพชรลำเพลินสายจวดป่ะ
ได้เบิด
ว้าว
<laughs> สายจวดแต่ว่าสายจวดต้องหูนะผู้ใดสายจวดคันผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลินก็ยังหูเด้โอ้นี่ครับ
<laughs>
ให้พี่น้องได้เบิ่งว่านี่คือ คาราวานทีมงานรถบรรทุกนะครับในฤดูกาลนี้ครับ
ไปอาบน้ำก่อนเนาะ
นี่ ก็สิได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเดี๋ยว10คันก็สิมี ค่าน้ำดื่มให้นำทาง ค่าน้ำดื่มให้นำทางสู่คันพอเดินทาง นะครับ ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวไปด้านหลังมันมาลูซี่มาพอดีเลย
เดินเล่นด้านหลังไปชมด้านหลัง
โอ้
10 คัน ทั้งหมด10
เอาบ่เอาลูซี่ไปน้ำเนี่ยนี่ไหม สร้างสุข
อยู่นู่นลูกไปคนนู้น
ฮะ
แล้วก็พ่อยายตู
นี่เขาบอกว่าบรรทุกทุกคัน
นี่ละไทยพี่น้องของในไทยยังขนนี่ยังเนี่ย
นี่
นี่คืออุปกรณ์
อุปกรณ์ครับ
มีเต็นท์มีสุด
มีเต็นท์มีชุดมีโอ้ เนี่ยครับ
เซนเซอร์เยอะคัน
ของอุปกรณ์ของ
แน่นอนต้องอย่างนี้ คันใหม่ต้องอย่างนี้เอาอย่าปิดสิเขายังไม่ให้ปิดก็ยังจะ
โอ้ เยอะแยะ มาเดินมาทาง
เพราะว่า มันต้อง
อันนี้ก็จะเป็น
บรรทุกกับคันนี้ก็เป็นนั่งร้านครับพี่น้อง
คันสติกเกอร์สปอนเซอร์สุขันคือการเบิดนี่ก็อีกงามเนาะ หัวรถมู่นี่ สามารถที่
อัน
โปรโมทโฆษณาได้
นี้ก็จะเป็นหัว
เอา
เซนเซอร์
ถือว่า รับโปรโมทโฆษณาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตัวไหนนะครับข้างรถเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น
เวทีทั้งหมดเลยพี่น้อง
นะครับ บนเวที
อันนี้มีแต่
ในฤดูกาลนี้นะครับเพิ่มเติมครับ
ไป
โอ้ ปะไหนก็ปะ
จอดจังซี่มันยังงาม
จอดจังซี่มันยังงาม
ครับพี่น้องนี่นะรถทีมงานเพชรลำเพลินครับ
โอ้
รถอุปกรณ์เวทีทุกอย่างบ่นับรถบ้านครับ
บ่นับเครื่องเสียงตัว
เอากระนับร่วมหมดเลย
เอาวางหันบ่ว่าเครื่องเสียงเนาะ
ว่าเสียงน้ำครับเสียง
<laughs> โอ้
แล้วก็รถต้นตัวทีมงานศิลปินนับบ่ได้ครับ
โอ้ บ่อยากพาก
รถเก๋งรถปิกอัพ
40-50คันรวมกันแต่ละมือก็ได้
ประมาณนี้ครับ ครับครับครับ
โอ
ค่าน้ำมันผมว่าเครื่องแสน
้ เครื่องแสนมันก็ยังได้มือหนึ่งก็ยังคันระยะทาง100 โลก็ลงมามันก็เครื่องแสนอยู่แล้ว
เอา ก็บอกให้พี่น้องฟังความจริงเนาะ เอาเบิ้งรถแล้วครับ ถ้าเรียนไกลนี่เกือบแสนแล้วครับค่าน้ำมัน
โอ้
เนี่ยทีมงานก็เก็บของก็แล้วพี่น้อง
เอาให้พี่น้องได้ติดตามฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อในฤดูกาลนี้ครับนี่คือ นะครับทีมงานคาราวาน รถบรรทุกอุปกรณ์การแสดงรถบรรทุกเวทีเครื่องเสียงรถบรรทุก นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้ครับฝากพี่น้อง สำหรับ ทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาชมในคลิปนี้นะครับซอยเชียร์ซอยแชร์บอกต่อๆกันไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับกสิเดินหน้าต่อครับงานต่อไปเด้อพอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ